นะครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาต่อเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะสำหรับ แก้ปัญหาโจทย์มีหลากหลายมากเลย แต่ทบทวนความรู้เบื้องต้นกันก่อนเกี่ยวกับ เรื่องง่ายๆสำหรับร้อยละนี้ก็คือกำไรขาดทุนพวกนี้นะครับ ทีนี้ความหมายของกำไรนะครับ สักครู่นะฮะ กำไรเนี่ยนะครับ มันก็คือ เกิดจากเอาราคาขาย ลบราคาทุน นะครับ ราคาขายลบราคาทุน เขียนอัตราส่วนคิดเทียบราคาทุนได้แบบนี้นะครับ กำไรเนี่ยคิดเป็น A เปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่า ถ้าราคาทุนคือหนึ่งร้อยบาทของชิ้นเนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาท จะขายให้ได้กำไร A บาท A บาท เราก็ต้องเอา ราคาทุนบวกกับราคากำไรก็เป็นร้อยบวกกับ A นะครับ เช่น ต้องการขายให้กำไรยี่สิบบาท ยี่สิบครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ A เนี่ย A เนี่ยก็คือยี่สิบแล้วนะ งั้นถ้าราคาทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท มันจะต้องขายได้กำไรเท่าไหร่ ยี่สิบบาท อ่า เทียบไปนะ เพราะฉะนั้นเมื่อคิดเป็นราคาขายคือเท่าไหร่ครับ ร้อยบวกกับยี่สิบเป็น ร้อยยี่สิบนั่นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าราคาทุนหนึ่งร้อยบาท ขายให้ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขายในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนอัตราส่วนกำไรต่อ ราคาทุนกำไรคือเท่าไหร่ ยี่สิบ ทุนคือหนึ่งร้อยก็จะเป็น ยี่สิบ ต่อหนึ่งร้อย นะครับ หรือจะเขียนว่าราคาขายต่อราคาทุน ราคาขายคือหนึ่งร้อยยี่สิบ ราคาทุนก็คือหนึ่งร้อยนะครับ นี่แบบนี้ โอเค อันต่อไปฮะ อันต่อไปก็คือขาดทุน ขาดทุนเนี่ย ก็คือราคา ทุนลบกับราคาขาย สังเกตดูราคาขาดทุนกับกำไรนะครับ มันคือราคา สลับที่กันเฉยๆคือราคาขายกับราคาทุนกับ ราคาทุนลบราคาขาย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเราขาดทุนเนี่ยแสดงว่าเราจะต้องติดลบถูกไหม อ่าถูกนะ ถ้าให้เขียนอัตราส่วนคิดเทียบราคาทุนนะครับ อ่าถ้าขาดทุน A เปอร์เซ็นต์ นี่นะ หมายถึงว่าราคาทุนเนี่ยคือหนึ่งร้อยบาท แต่ขายขาดทุนไป A บาท ก็เอาหนึ่งร้อยลบกับ A เช่น ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทุนคือหนึ่งร้อยถูกไหม ขาดทุนเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นร้อยลบยี่สิบเหลือ แปดสิบ แสดงว่าเราขาดทุนไป ยี่สิบ บาท ในราคาขายของได้ในราคา แปดสิบ บาทนะครับ ถ้าเขียนอัตราส่วนราคาทุน ราคาทุน ราคาทุนคือหนึ่งร้อย อ่ะขาดทุน ขาดทุน ยี่สิบ ต่อราคาทุนคือ หนึ่งร้อย หรือเขียนราคาขายต่อราคาทุนก็คือ แปดสิบ ต่อ หนึ่งร้อย นะครับ แบบนี้ ต่อไป ลดราคา ลดราคา ลดราคาเนี่ยคือราคาเดิมลบกับราคาใหม่ ซึ่งการลดราคาเนี่ยอาจจะเกี่ยวโยงกับขาดทุนหรือกำไรก็ได้ แต่ทีนี้ลดราคาบางทีอาจจะได้กำไรก็ได้นะ อย่างที่เราเจอในท้องตลาดลดเห็นว่าลดราคาจริงๆ แต่เขาก็ยังได้กำไรอยู่เลยดีนั่นแหละ อ่ะ มาดูนะครับ ลดราคาคือราคาเดิม ลบราคาใหม่ ลดให้ A เปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าถ้าราคาเดิมคือหนึ่งร้อย ลดให้ A บาท ก็จะเป็นหนึ่งร้อยลบ A นะอาจจะคล้ายๆราคาทุนแต่มันไม่ใช่นะครับ ถ้าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเดิมคือหนึ่งร้อย จะต้องขายในราคาเท่าไหร่ จะขายลดราคาเหลือ ยี่สิบ บาท ราคาใหม่คือหนึ่งร้อยลบยี่สิบ บาท ก็จะเป็น แปดสิบ มันไม่ขาดทุนเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าทุนจริงๆของสินค้าชิ้นนี้มันกี่บาท เพราะฉะนั้นราคาทุนอาจจะอยู่ที่ทุน อาจจะอยู่ที่อ่าสามสิบ บาทอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ได้กำไรถูกไหม แต่จะได้กำไรน้อยลงหน่อยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนอัตราส่วนราคาลดราคาลดราคาคือ ยี่สิบ ต่อราคาเดิมก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ราคาใหม่ก็คือ แปดสิบ ต่อราคาเดิมก็คือ หนึ่งร้อย แบบนี้นะครับ นี่คือการเอาความรู้พื้นฐานของร้อยละไปใช้ ส่วนวิธีการคิดลัดนะฮะเขาบอกว่ามีวิธีคิดลัดด้วย การคำนวณลัดโดยไม่ต้องเขียนสัดส่วนใช้วิธีการแปลงเป็นสมการเอา แต่ต้องพิจารณาให้ดีว่าร้อยละนั้นเทียบกับจำนวนใดต้องทราบจำนวนนั้นก่อน เช่น แม่ให้เงิน x บาทของเงินเดือนพ่อ จะได้ว่าแม่ให้เงินเท่ากับ x ส่วนร้อยไปคูณกับเงินเดือนพ่อ ต้องทราบเงินเดือนพ่อนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเค นี่คือความรู้เบื้องต้น เอาละ ต่อไปจะเป็นโจทย์ทำแล้วนะครับโอเค เอาละ ข้อสอบคณิตศาสตร์มีสองฉบับนะครับฉบับแรกมาทำได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็มทั้งหมดคือ แปดสิบ ฉบับที่สองนะฮะ ธรรมนัสอ่ามานัสทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนอยากรู้ว่าทำอันไหน จงหาว่ามนัสทำข้อสอบทั้งสองฉบับได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอเคมาดูกันว่า ต้องรวมเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ไปดูกันก่อนเลยว่า <coughs> ฉบับแรกมนัสได้กี่คะแนนเพราะฉะนั้น วิธีนี้นะครับเราก็จะดูว่า ฉบับที่หนึ่ง ฉอฉอหนึ่งแล้วกันนะฉบับที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ ก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะ เจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณแปดสิบ คิดเลขเลยครับได้เท่าไหร่ฮะ โอเคได้หกสิบ หกสิบคะแนน นะครับหกสิบคะแนน อ่าแล้วทุกคนก็ต้องไปคิดอีกว่าแล้วฉบับที่สองเนี่ย ฉบับสองเนี่ยที่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยยี่สิบ มันเท่าไหร่ก็ต้องเอา เจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อย ไปคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งก็จะได้ออกมาที่ แปดสิบสี่คะแนน โอเคแต่ทีนี้เนี่ยเขาถามว่าจงหาว่ามานัสทำข้อสอบทั้งสองฉบับได้กี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนทำอย่างนี้ครับ ฉบับหนึ่ง บวกฉบับสองเนี่ย มันน่าจะได้คะแนนทั้งหมดอยู่ที่หกสิบบวก แปดสิบสี่นั่นก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คะแนน จากคะแนนเต็มเท่าไหร่ สองร้อยถูกไหม แปดสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราอยากจะรู้กี่เปอร์เซ็นต์เราก็ หาเปอร์เซ็นต์ถูกไหม หาเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ก็เอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตั้ง แล้วหารด้วย สองร้อย นี่นะครับ เราไม่มีเครื่องคิดเลขเราทำไงดีทำอย่างนี้เลยครับ อ่า เปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนทางไหนล่ะ อ่ะลืมไปแล้ว นักเรียนตัดทอนครับเอาสองหารครับ หารร้อยสี่สิบสี่นี่เท่าไหร่ครับได้เจ็ดสิบ สองถูกไหม หาเหลือหนึ่งร้อย การคิดร้อยละมันก็คือส่วนร้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นมนัสจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ นี่คือคำตอบ โอเคไม่ต้องไปเขียนสมการก็ได้นะครับแบบนี้ก็ถือโอเคแล้ว อ่านี่นะครับ โอเคต่อไปครับ แจนซื้อไข่ไก่มาหนึ่งร้อยยี่สิบฟองราคาสี่ร้อยยี่สิบบาท เมื่อกลับมาถึงบ้านพบว่าไข่แตกไปร้อยละ สองจุดห้า ถ้าไข่ไก่ที่เหลือ ถ้าขายไข่ที่เหลือไปทั้งหมดโดยขายฟองละ สี่จุดห้า บาท แจนได้กำไรหรือขาดทุนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ย จำเป็นต้องหาว่าฟองละกี่บาทไหม บางคนอาจจะลองจัดหาไปแล้วก็ได้แต่ ความจริงไม่ต้องหา เพราะว่านี่คือราคาอะไรฮะ นี่คือราคาทุนถูกไหม นี่คือทุนนี่คือทุน อ่ะมาดูกันว่า ไข่แตกไป สองจุดห้า เปอร์ร้อยละ สองจุดห้า เนี่ยมันเท่าไหร่ เรามาคิด คิด จำนวนไข่ ที่เหลือ เราก็ต้องเอาหนึ่งร้อยยี่สิบฟองไปคูณกับ ยี่สิบห้า อ่า สองจุดห้า หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ โอเคไหมฮะ คิดเลยมาได้เท่าไหร่ครับ อ่ะกูคิดมาแล้วได้สามฟอง แสดงว่าเหลือ เหลือไข่ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดฟอง โอเค เหลือไข่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดฟอง ถ้าแจนบอกว่าแจนขายไปที่ฟองละ สี่จุดห้า บาท สี่บาทห้าสิบสตางค์ขายทั้งหมดเลยเรียนต้องทำยังไงก็ไปคูณที่ สี่จุด ห้า ถูกไหม ก็จะได้เงินออกมาที่ ห้าร้อย ยี่สิบหกจุดห้า บาท แจนลงทุนไปซื้อไข่มา หนึ่งร้อยยี่สิบฟอง ด้วยเงินสี่ร้อยยี่สิบบาทแต่ไปขายแล้วได้ห้าร้อยยี่สิบหกบาทจุดไปห้าสิบสตางค์ แสดงว่าเบื้องต้นเนี่ยแจนได้กำไรหรือขาดทุนทุกคนน่าจะมองเห็นว่า แจนได้กำไรถูกไหม ซื้อมาสี่ร้อยขายได้ห้าร้อยกำไรแน่นอนอยู่แล้วโอเคทีนี้ไปดูกันว่ากำไรได้กี่บาท นะครับ กำไรก็เกิดจากเอาห้าร้อยยี่สิบหกจุดห้า ไปลบกับสี่ ร้อยยี่สิบ คิดหน่อยครับแล้วเท่าไหร่ หนึ่งศูนย์หกจุดห้าบาท นี่คือกำไร หนึ่งร้อยหกจุดห้าบาท นะครับ แต่โจทย์ก็ไม่ได้ถามหาเป็นบาทเขาถามหาว่าเราคิดเป็นร้อยละเท่าใด ร้อยละที่ว่าเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ต้องอ่านและวิเคราะห์ดีว่าเขาไปเทียบกับอะไร ร้อยละเนี่ยคือกำไรที่ไปเทียบกับราคาทุนถูกไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องดูว่ากำไร ต่อด้วย ทุน นะครับ กำไรเท่าไหร่หนึ่งศูนย์หกจุดห้า หารด้วยทุนก็คือ สี่ร้อย ยี่สิบ อ่า กดเครื่องคิดเลขแล้วได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสามห้า เปอร์เซ็นต์ นั้นสรุปเลยว่าแจน ได้กำไรครับ ที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้า จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ หนึ่งในสี่เลย หนึ่งในสี่เลยนะครับ ทันไหมจดทันไหมครับ ต่อไปนะครับ จันเจ้าซื้อที่ดินแปลงหนึ่ง จ่ายเงินมัดจำไปที่ สามหมื่นหกพัน คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ดินแปลงนี้จงหาว่าที่ดินแปลงนี้ราคาเท่าไหร่ นะครับ สำหรับข้อนี้และข้ออื่นๆเนี่ย ก็คิดเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์ได้ปกติ นะครับแต่นี้เขาให้ราคาที่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไปแล้วแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ให้มา ผมก็เลยอยากจะสอนวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งให้ดู ก็อาจจะ ลองดูนะว่ามันจะง่ายหรือจะยากกว่ากันนะครับ ลองทำความเข้าใจดูนะครับ นี่คือ เงินดาวถูกไหม เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนลองคิดหน่อยสิครับว่าถ้าดาวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเงินเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าหารสามถูกไหม จากตัวเนี้ยมาหาตัวเนี้ยมันหารสามถูกไหม เพราะฉะนั้นจากตรงนี้มานี่ก็ต้องหาร สามเหมือนกันลดลงมาสามเท่าก็เหลือเท่าไหร่หนึ่ง สอง ศูนย์ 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 แสดงว่าถ้าดาวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถูกไหมครับ ถามว่าแล้วครูจะไปรู้ทำไม รู้มาเพื่ออะไร สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราต้องการหาราคา ทั้งหมดถูกป่ะซึ่งราคาทั้งหมดมันคือกี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดถูกไหม จากสิบเพิ่มมาเป็นร้อย จากสิบเพิ่มเป็นร้อยมันทำยังไง มันคูณสิบไง สิบเพิ่มเป็นร้อยคูณสิบเพราะฉะนั้นเอาหมื่นสองไปคูณ หมื่นสองไปคูณแบบนะ หมื่นสองเนี่ยเอาไปคูณเท่าไหร่ คูณสิบ ก็จะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ แสนสอง จบแล้วครับเพราะฉะนั้นราคาที่ดิน ก็คือหนึ่งแสนสองหมื่นบาท นั่นเองที่คิดอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาพวกนี้จริงๆถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยมันช่วยเวลาในการคิดเลขได้เยอะเลยนะอ่ะทีนี้ นิดหนึ่ง ครูจะย้อนกลับไปดูตรงนี้ให้นะครับ อ่ามาดูตรงนี้นะครับ นี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบ นักเรียนน่าจะ ไม่น่าจะทำความเข้าใจยากสำหรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคิดเป็นหนึ่งร้อยมันจะแบ่งออกมาเป็นสองช่วงก็คือ ศูนย์ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อยถูกไหม มันจะแบ่งเป็นส่วนนี้ใช่ไหมหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือสามส่วน ในสี่ส่วนทั้งหมด ถ้าจะคิดสี่ส่วนของแปดสิบเนี่ยมันคือเท่าไหร่ ยี่สิบไหม นั่นคือหารสี่เพราะฉะนั้นเอาแค่สามส่วนเอาสามไปคูณยี่สิบ ก็ได้มาแล้วหกสิบเห็นไหมตรงกันเลยครับ ตรงกันเลยใช่ไหมครับอ่า ต่อข้อสี่นะครับอาจจะหลายข้อเยอะหน่อยนะ มาดูข้อสี่กัน ร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งรับเหมาทำโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ ให้แก่บริษัทแห่งหนึ่งเป็นเงิน สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทปรากฏว่า ได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่าต้นทุนในการทำโต๊ะเก้าอี้เท่าไหร่ ทีนี้ถ้าอ่านโจทย์แล้วอธิบายโจทย์อย่างนี้ก่อนนะว่า โอเค สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกิดจากการรวมกันแล้ว ไอ้ สองหมื่นแปดพันหกร้อย เนี่ย มันมีทั้ง ทุนแล้วก็ กำไร นะครับ ซึ่งกำไรเนี่ยเราคิดที่อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค นี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเราให้ทุนเป็น A เราบอกว่าทุนเนี่ยคือ A เพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกำไรเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร เอาทุน ถูกไหมไปคูณกับกำไรก็คือ สิบ ส่วนร้อย นั่นก็คือเท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ ครับ เพราะว่าตัดตัดแล้วเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นเรามาสร้างสมการกันใหม่ นั่นก็คือทุน บวกกำไร เท่ากับ ราคา นะครับ เพราะฉะนั้นทุนเป็น A บวกกับกำไรก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ เท่ากับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน หกร้อย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เอ โอเค ตัวทีนะครับต่อนะครับงั้น ทุนบวกกับกำไรที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เอ เนี่ยบวกกันก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เอ แล้วก็จะเท่ากับ เงินทั้งหมดนะครับ เท่ากับ สองหมื่นแปดพันหกร้อย นี่ งั้นหน้าที่ของเราคือแก้สมการหาค่า A ก็เอา สองหมื่นแปดพันหกร้อย เนี่ย หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง โอเค ซึ่ง คิดแล้วได้ออกมาเป็น สองหก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่คือต้นทุน เพราะฉะนั้น ทุนในการทำก็คือ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ข้อสุดท้าย อ๋อร้าน A ตั้งราคาสมาร์ทวอทช์ไว้ที่ เก้าพัน แต่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับร้าน B ร้าน B ตั้งไว้ที่ หมื่นสองพัน แต่ลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้แพงกว่า สามพัน แต่ลดราคา เนี่ยถ้าเราจะซื้อของอะไรนักเรียนควรจะ คิดวิเคราะห์ให้ดีว่าการตั้งราคาที่เชิญชวนแบบนี้ถูกกว่า แต่ยังไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มกับรวมหมดแล้วแต่มีส่วนลดอย่างเงี้ยเราควรมีการไต่ตรองให้ดีนะอ่าเรามาดูกันว่า อย่างเช่นร้าน A เขาบอกว่าราคาขายอยู่ที่ เก้าพัน แต่นักเรียนจะต้องบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคิดเลขก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะ หกร้อยสามสิบ บาท บวกกับ เก้าพัน ทำไมครูคิดไวจัง มีวิธีง่ายมากเลย เดี๋ยวดูทำให้ดูนะ เอาเก้ากับเจ็ดคูณกันครับ ได้เท่าไหร่หกสิบสามนี่ไง แล้วตัดศูนย์ตรงเนี้ยทิ้งไปสองตัว ตัดศูนย์เพราะหารร้อยไงครับแล้วก็เติมมาเป็นศูนย์ก็ได้หกร้อยสามสิบบวกกันเป็น เก้าพันหกร้อยสามสิบ โอเค ร้าน A เท่ากับเท่านี้แต่ไปดูร้าน B ร้าน B บอกว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ต้องลบออกไปเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไปหากันว่าไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่าไหร่ ก็คิดเหมือนกันเลยเอาสิบสองตัวนี้ สิบสอง ไปคูณกับสองเป็นเท่าไหร่ครับ สองพันสี่ สองพันสี่ แต่เธอต้องเอาไปลบกับ หนึ่งหมื่นสองพัน ถูกไหม ซึ่งคิดเป็นเงินมาได้อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย เพราะฉะนั้น ร้าน A ร้าน A ที่ เก้าพันหกร้อยสามสิบ ร้าน B ที่ เก้าพันหกร้อย แพงกว่ากัน สามสิบ บาท เพราะนั้นจะต้องเลือกร้านไหน เลือกร้าน B ครับ ถูกกว่า โอเค ก็จบไปสำหรับตัวอย่างนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นงานของเธอละ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ ประมาณ สี่ห้า ข้อนะ อ่ะดูข้อแรกนะครับ ข้อสองนะครับ ข้อสามครับ มีข้อสี่ครับ โอเคทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ทุกคนสร้างอัลบั้มของตัวเองไว้แล้วก็อัพ ภาพเข้าไปในอัลบั้มของตัวเองเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะครับ